ดีค่
ค่
สวัสดีค่ะ สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
อ๋อน้องเพชรเดินทางมาแต่ไกลเนาะมาแต่สุรินทร์บ่
ค่ะ
ค่ะ มาแต่สุรินทร์
ก็เลยว่าอยากถามน้องเพชรแน่ว่าได้อีหยังมาฝากทางกาฬสินธุ์บ่
อื
ทางอุดรทางร้อยเอ็ดอยากได้นำ
ม ค่ะ ก็มีตัวเลขเนาะค่ะ
ค่ะ
มีตัวเลขของ รับปางกูเนาะค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นนะเข้าห้าแปดเนาะค่ะแปดห้าห้าแปดอ่า ของเพิ่นสิเข้าแบบว่า เลขเพิ่นไปลงเอานะคะ ไปลงเอาเจ้าที่เจ้าทางเอ่อผีหน้าตายายเพิ่นนะ
ค่ะ
อยู่ทุ่งนา เลขออกปุ๊บจังเสียมื้อนี้คืนนี้เพิ่นลงเอาเลยจังซี่อันนี้เพิ่นก็ให้มาแต่ดนแล้วเนาะเลขของเพิ่นนะเลขเอ่อเพิ่นปล่อยต่องวด
ค่ะ
เลขมีบ่หลายหางเนาะมีแค่หางเดียว
ค่ะ
ห้าหกแปดเลขเพิ่นนะห้าหกแปด
ห้าหกแปด
จ้ะ
เข้าหาแปด
ห้าหกแปด
เข้าห้าแปด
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 เออแม่น
งวดนี้เด้
งวดนี้เนี่ยห้าหกแปด
เอางวดนี้บ่นี่
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าหกแปดงวดนี้งวดที่แล้วของเขาก็เข้าห้าแปดงวดนี้ก็ให้ห้าหกแปด
โอ้งวดนี้ให้ห้าหกแปด
โอ้
จ้ะงวดนี้ห้าหกแปดเลขสามตัว
ห้าหกแปด
เพิ่นให้สามตัว
แต่ว่าแต่ว่าสองตัวของเพิ่นบ่ทันใดเนาะค่ะ
สองตัวนี่ให้พิมพ์รอเนาะ
ค่ะ แต่ว่าสามตัวเพิ่นให้แค่สามตัวเนาะสองตัวบ่ทันใดเขาก็ต้องรออีก
ห้าหกแปดนี่เฮาเอาไปคั่วออกสิมีตัวใดแน่เนาะน้องเพชร
ค่ะห้าหกแปด ก็ห้าหกหกแปด
ค่ะ
ห้าแปดตัวเก้าอาจสิ
ก็บ่แน่
ค่ะ อาจสิมาอีกกับบ่จักเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขเป็น แนวทางเนาะเพราะว่ามัน
ค่ะ
มันจะออกตัวไหนก็ได้เนาะอืม มันออกซ้ำก็ได้
คันว่าตามเจตูก็ของบ่มีหัก
ค่ะ
ออกได้หมดสุดตัว
ค่ะออกได้ทุกตัวค่ะรับปางกู
รับปางกูวะติ ย้ำตัวเลขนะค่ะ
ห้าหกแปดงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเนาะค่ะ
งวดที่แล้วนี่เข้า
ห้าแปดค่ะ ห้าแปดแปดห้า
ตัวเลขสามตัวรับปางกูนะคะ เอฟ ซี รอสองตัวเนาะ
รอค่ะรอสองตัวแล้วค่ะเนาะ
ค่ะ
เมื่อใดเพิ่นจะปล่อยครับสองตัว
เอฟ ซีนำไปเป็นแนวทางนะคะ
เอ่ออันนี้ก็ยังไม่รู้
อัน
ยัง
เนาะค่ะเนาะ
นี้เป็นแนวทาง
บ่รู้เนาะ
ต้องรอ
ของรับปาง
ครับเนาะ
ค่ะต้องรอ
กู่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแต่เพิ่นจะเมตตา
ต้องพิมพ์รอ
พิมพ์รอ
เอาสามตัวไปก่อนแล้วก็ต้องพิมพ์รอไว้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกแปดเนาะครับเนาะ
ค่ะห้าหกแปด
เพิ่นให้มาแค่นี้แม่นบ่
ค่ะให้ตัวเดียว
อ่ะกับพิจารณาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เลขเพิ่นได้มาจังใด
เพิ่นไปลงเอาเพิ่นไปลง
อ๋ออันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเอิ้นว่าเลขลงเอานั่งเอาใช่ไหม
ค่ะ คือไปทำพิธีเหมือนไปทำพิธีขอเหมือนไปทรงอย่างนี้นะ
อ๋อ ทำพิธี
คือเขาเขาเขาเรียกอะไรเหมือนเขาเคยทำแต่ก่อนเห็นไหมที่เขาเอา
ทรง
อืม
อาเทียนลนเป็นผ้าน่ะเขาจะมองเห็นข้างบนน่ะ
อืม อืม
ที่เขาเคยมาทำที่หลักกิโลน่ะ
อ๋อทำพิธี
ใช่เขาทำพิธีแต่เขาทำอยู่ต้นไม้ทุ่งนาเขาต้นไม้ใหญ่ตรงตรงนั้นคือเขาให้มาหลายงวดแล้ว
หายจังหวดแล้วค่ะ
เขาให้มาหลายงวดถูกของเพิ่นถูกมาหลายงวดแต่แต่ตั้งแต่
ส่วนมาก ส่วนมากได้จักตัว
ส่วนมากจะได้สองตัว
ส่วนมากจะเข้าสองตัวเคยเข้าติดต่อกันกี่งวดคะ
เคยเข้าติดต่อกันก็ เออบอกว่าถูกเนาะช่วงนั้นมันเข้ามาหลายงวดแล้วทีนี้ก็หยุดไปนะ
โอ้ก่อนที่เฮาสิมาได้ตัวเลขนี่ เอ่อ